แจ้งปรับราคาน้ำมัน แก๊ส โซฮอล์ปรับเพิ่ม หกสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E แปดสิบห้า ปรับเพิ่ม หนึ่ง บาท มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ตีห้า เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบเก้า บาท สามสิบหก สตางค์ ส่วนต่าง หกสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สี่สิบเอ็ด บาท สามสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบเอ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ ส่วนต่าง หกสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สี่สิบเอ็ด บาท แปด สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบเอ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ ส่วนต่าง หกสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E ยี่สิบ ราคาเก่า สี่สิบ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง หกสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้า บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง หนึ่ง บาท ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง ศูนย์ สตางค์ ดีเซล บี สิบ ราคาเก่า สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง ศูนย์ สตางค์ ดีเซล บี ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง ศูนย์ สตางค์